สวัสดีจ้ามื่อานี้จามาพบกับเซลมีน่นาอีกแล้วจ้ามื่อนี้มีนาสิพธิาเบิ้งโตัโฉมใหม่ล่าสุดจ้า L 5 2 2 8ลายกระทิงเท่แบบนี้เลยรายละเอียดโปรโมชั่นช่วงนี้เป็นยังไงมาดูเลยจ้าจ้าตัวนี้นะจากจะเป็น L 5 2 2 8จา้าเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดจา้าเพิ่งเปิดตัวได้เดือนกว่าสวยมากจาก้าลายกระทิงเท่แบบนี้จา้าราคาอยู่ที่8 5 5 8 0 0ารจ้าราคานี้ได้ตัวรถ ใบดันจ่า้ันหลังโรตารีอุปกรณ์ครบจ้าสาชิ้นแปดแสนห้าหมื้าจ่าตัวนี้จัดโปรพิเศษจ้าวันนี้จองกับเซลลมีนาดาวรับรดเพียง5,000บาทเท่านั้นจ้าลูกค้าใหม่จ้าลูกค้าใหม่รับลด5,000บาทจ้าลูกค้าเก่าฟรีดาวไปเลยตัวนี้จ้าจะผ่อนได้อยู่ที่8ปีจ้าเป็นรายปีมีงวดย่อยจ้าหรือว่าสะดวกเป็นรายเดือนก็มีผ่อนเป็นรายเดือนเหมือนกันจ้าสะดวกแบบไหนแจ้งมีนาได้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากจะใช้แค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านเท่านั้นจ้ะของคนซื้อกับคนคำ้ำใช้คนค้ำหนึ่งคนจ้ะคนที่อยู่คนละบ้านเลขที่กับคนซื้ออายุไม่เกินเจ็ดสิบปีได้หมดเลยช่วงนี้เอกสารผ่านง่ายจ้ะเอกสารไม่ยุ่งยากสองอย่างก็คือยื่นประเมินได้เลยสนใจจาศูนย์แปดแปดห้าสี่เก้าสี่แปดสี่สี่เซลมีนาคุปตาบ้านดุงยินดีให้บริการจ้ะโทรหรือแอดไลน์ได้เลยจ้ะของจริงสวยมากจ้ะมาดูที่ร้านได้เลย ลายกระทิงเท่ๆแบบนี้เป็นเจ้าของเพียงห้าพันบาทเท่านั้นจ้า